ครับสำหรับเพลงนี้นะครับผิดที่ไว้ใจเนี่ยก่อนที่จะไปฟังเดี๋ยวขอเล่าอะไรสักเล็กเล็กๆน้อยๆให้น้องๆได้ฟังให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเอ่อเพลงเนี้ย เป็นหนึ่งในไม่กี่เพลง ที่ผมอ่ะได้ยินเมโลดี้แล้วก็มีเนื้อร้องมาก่อนที่จะทำการบันทึกเสียงส่วนใหญ่ผมเคยเล่าไปในหลายๆที่ที่มาสัมภาษณ์หรือในหลายๆครั้งที่ผมได้บอกกล่าวไปนะครับว่าส่วนใหญ่เพลงของ Silly Fools เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ยินเมโลดี้กับเนื้อร้องก่อน เอางี้เนื้อร้องแทบไม่ได้ยินเลยดีกว่า จะรู้แค่ท่อนเพลงว่าอันนี้คือ intro อันนี้คือท่อน verse ท่อน pre ท่อนคอรัสท่อน hook ท่อนอะไรก็ว่าไปแต่เพลงผิดที่ไว้ใจเนี่ยเป็นเพลงที่ได้ยินเมโลดี้และได้ยินเนื้อร้องมาเลยคือวันนั้นพี่โตเอามาเข้ามาในห้องอัดผมอัดกลองอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำเพลงต่อไปก็มาเล่นให้ฟังพอเล่นให้ฟังเราก็นั่งฟังกันว่าเฮ้ยเราจะตีอะไรยังไงได้บ้าง ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ต้องตีอะไรเยอะเลยตีน้อยๆเลยแล้วก็มาเขาก็เล่นให้ฟังนะเป็นขึ้นขึ้นอย่างนี้บอกเฮ้ยเราต้องไปขึ้นจบ hook แรกจบหมายถึงว่า verse pre hook ผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยเข้ากองแล้วก็ตีน้อยๆมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นครับแล้วเราก็วางแผนก่อนว่าหมายถึงว่าก่อนที่จะอัดนะผมก็ฟังแล้วผมก็วางแผนว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วตอนตอนท้ายเนี่ยก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีโซโล่ของพี่ต้นที่แบบตอนนั้นก็ยังไม่มีโซโล่นะหมายถึงว่าตอนที่ผมอัดอะ เรารู้แค่ว่ามันจะต้องเป็นโซโล่ยาวๆไปอะผมก็ตีไปก่อนตีไปด้วย คือจะใช้คำว่าจินตนาการกูก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าเพราะกูไม่รู้จะจินตนาการกับอะไรแม่งมีแต่คอร์ดกับ
อืม
กับกับท่องเพลงอ่ะเพราะอย่างอื่นมันไม่ได้ยินอ่ะมันยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่พอถึงเวลานี้อาจจะต้องส่งลูกนี้เยอะๆมันมีลูกนึงที่เป็นตุ๊ดตุ๊ดชีตุ๊ดตุ๊ดชีตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือพอมันตอน
อ่ะพี่
ยังไงวะมึงจะ
ก็อันนี้อันนี้ถามถามในฐานะมือกลองเลย
อ่ะ ครับ
ไอ้ไอ้ลูกเยอะๆที่พี่ว่ามันคือสัดส่วนอะไรครับ
โอ้ยมันเป็นส่วนอะไรโอ้โหกูจำไม่ได้ว่ะจามึงอ่ะมึงว่ามันเป็นอะไรมันเป็น sixteen ธรรมดา
จริงๆแต่ว่าเป็นสามสิบสองโน้ต
ใช่ใช่เออเออเป็นคาเบตสามชั้นเป็นคาเบตที่เล่นในในที่เล่นใน
คาเบตคาเบตสามชั้น อ่า
tempo ที่ช้าหน่อยก็เป็นตึ๊ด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 แต่ว่ามันอยู่ใน
อ่า
หนึ่งสองมันอยู่ในกรุ๊ปหกเว้ยกรุ๊ปหกหมายถึงว่าสามชิ้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดประมาณนี้
อืม อ่า
เออครับ
เผื่อเผื่อเผื่อน้องๆไม่ไม่เข้าใจสัดส่วนว่าไอ้ไอ้ลูกเยอะๆเนี่ยมันคือ
อ๋อ
มันคือสามสิบสองโน้ตหรือมันเป็นเป็นสามพยางค์เร็วหรือหกพยางค์เร็ว
เออ เออ ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นสามสิบสองโน้ต
อ่าเป็นสามสิบสองโน้ต
คือพอ feel นั้นก็มีความรู้สึกว่ามันต้องใส่ลูกอะไรบางอย่างเข้าไปตรงนี้แหละครับมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ หมดแล้วมั้ง เออน่าจะหมดแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับเออ เอาแค่นี้แหละไปฟังเพลงนี้ครับผิดที่ไว้ใจ
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงลำไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเองที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้าย ได้หยุดไป ในตอนนี้ความเจ็บบนความเสียใจ รักเธอมากไป จงจากไป เสียที มันผิดที่ฉันเองที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเองที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้นมันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป ผิดไป